ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างอ้อนจะ ตัดผม ทรงเปิดข้างลากไทร นะครับ ใช่ไหมครับเปิดข้างในลากไทร ให้ชาวเน็ตกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เปิดข้างลากไทรดูนะครับผมจะตัดให้ดูเอาข้างนอกสั้นนิดนึงแต่เขาเปิดข้างในนะครับดู วิธีการแบ่งผมของช่างอ้อน ใช้กิ๊บครึ่งวงกลมที่ครอบผมคนแก่นะครับ ทำอย่างนี้ ปึ๊บแบ่งง่ายมากเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ เปิดข้างนี่คือหมายความว่าเอาครึ่งวงกลมไว้ประมาณครึ่งหัวพอดี แล้วเอาปัตเตอร์เลียนสวมฟันเบอร์2ปรับฟันขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ตัดอย่างนี้ นี่แหละครับเขาเรียกว่าเปิดข้างลากไทรหรือไม่ก็ two block undercut two block นั่นแหละ แต่ภาษาบ้านนอกเขาว่าเปิดข้างลากไทรภาษาพี่ไม้ว่าถ้าไม่พอใจก็ติมาด่ามาเนาะ ครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกทรง undercut เนี่ย two way one way อันเดียวกัน เปิดข้างข้างเดียวก็เรียกว่า one way ถ้าเปิดข้างสองข้างเขาเรียกว่า two way ใช้บล็อกเบอร์2นี่บล็อกมันนะ แล้วก็เอาเบอร์1มาเก็บตรงนี้ให้นวล อย่างนี้ ใช้เบอร์1มาสวม ปุ๊บแล้วก็ตัดตรงนี้ให้นวลกลมกลืน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ เปิดข้าง เดี๋ยววิธีตัดข้างๆก็จะทำให้ดูอีก วิธีตัดผมด้านหน้าก็จะทำให้ดูอีก คนมาตัดนี่ก็มาจากมุนนอกแถวตะวันตกพิมายหน่อยเนาะ มาไกลอยู่สาวๆก็ยังไม่มีเป็นโสด อยากได้เมียอยู่แต่ว่าอายุยังเล็กเอาไม่ได้ ส่วนอื่นมันอาจจะแข็งอยู่แต่มันไม่แข็งจริงเนาะ แต่ก็พอใช้ได้แข็งคือหมายความว่าหัวแข็งนะครับไม่ใช่อย่างอื่น คนหัวแข็งเขาเรียกคนหัวแข็งหัวดื้อหัวรั้นนั่นแหละอันเดียวกัน นี่ดูวิธีตัด เราก็ทำอย่างนี้ แล้วก็เอา ตัวเก็บขอบมา ทำอย่างนี้ ทำให้มันได้ฉาก เขาเรียกว่าเปิดข้าง ทรูบ็อกเน็บใน โค้ง สวย โค้งข้างหมู ส่วนไหนที่มันแลบออกมาก็ตัดอย่างนี้ ฝั่งนี้เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาดูฝั่งนี้ ปึ๊บยังให้ดูนิดนึง อย่างนี้มันยืดได้ โค้งเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บ ไอ้สองอันอันเดียวมันบังคับไม่อยู่ ส่วนหน้าก็เอาไว้อย่างนี้ส่วนบนก็เอาทีละอันอย่างนี้ ผมก็เลยทำแบบนี้มันก็เลยสะดวกสำหรับผม แล้วก็เอาเบอร์สองมา สวมฟัน แล้วก็ตัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็สวมเบอร์หนึ่ง สวมเบอร์หนึ่งแล้วก็ตัดอย่างนี้ ตรงไหนดำๆก็สังเกตว่ามัน พอเอาหวีมาเก็บแล้วก็เอาหวีมาเก็บ ดันขึ้นไปอย่างนี้ปึ๊บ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  แล้วก็ถอดเบอร์หนึ่งออก หวีกันขอบมาเก็บตรงไหนดำอย่างนี้ แล้วก็วางวิธีวางฉาก แล้วก็กะให้มันได้อย่างนี้ แล้วก็ทำให้มันได้ฉากพอดี แล้วก็ดูฉากอย่างนี้ ดู เพื่อที่จะให้มันคมชัด เราก็ต้องวางแนววางฉาก ตั้งกรอบ วิธีอ่านให้มันเท่ากันคืออ่านอย่างนี้ ทีนี้มาดูวิธีตัดข้างหน้า ประมาณกลางตาเนาะ อย่างนี้ ถ้าเขาเอากลางตา เวลาหวีแล้วมันจะพอดี อย่างนี้เอาบนหูนิดนึง สักหวีลง หรือไม่ก็หงายหวีขึ้นเฉียงปลายหวี30องศา25องศาแล้วแต่เราต้องการ คือความต้องการของเราก็อยู่ที่หวีนี่แหละครับ ทางนี้ก็เหมือนกัน ต้องการขนาดไหนก็เอียงหวีขนาดนั้น เพื่อให้มันอยู่เหนือริมใบหูเนี่ยอย่างนี้ ด้านหลังเป็นรากไทรเนี่ย ดูด้านหลังเนี่ยเป็นรากไทร คือ <coughs> ดูด้านข้างนี้ เอียงหัวให้ตรงอย่างนี้ ประมาณตา เหนือริมใบหู อย่างด้านหลังเนี่ยเราดูว่ามันเป็นรากไทรอย่างนี้พอดีอย่างนี้พอดีแล้ว ด้านบนนี่ก็พอดีแล้วเราก็ดูความพอดีครับ ขนาดนี้ด้านหน้านี่แบบ ถ้าเขาแสกกลางมันก็พอดี ดูลักษณะอย่างนี้ให้ปลายผมอยู่ประมาณเหนือริมใบหูเนี่ยพอดี อย่างนี้พอดี พอดี ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วให้ดูวิธีทำของช่างอ้อนมันง่ายนะครับ หน้าตาเขาก็หล่อมาก ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับ สวัสดีครับ นี่ให้ดูรอบเลยนะครับ ผมให้ดูลากใส่ปึ๊บ ปึ๊บ ลากใส่ปึ๊บ ปึ๊บ ด้านหน้าเนี่ยเราจะให้เขาตั้งตรงแล้วก็ ให้มันอยู่ในถ้าเอาบนคิ้วเราก็จะเอาหวีวางบนคิ้วเนี่ย ถ้าเราเอาหางระดับตามันจะพอดี ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไร